มอไซค์อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ เอาแซม
โอ้ย
ลงไปเห็นยัง
กำลังดังอยู่บนนั่นโอ้ยหัวหน้าโอ้
<laughs>
ย
โอ้แข็งโปกเลยวะ
แข็งแข็งแข็ง เรากลับมาแล้วครับ กลับมาเก็บงานนะครับ หายไป1 อาทิตย์ กลับมาภาค2ครับนี่ โอ้ ไม่มีติดกระบะ
แข็งแล้วแข็งแล้ว
ครับแข็ง
เป็นลูกรังเลยเด้
บาด
เป็นลูกรัง
บาดก็ได้บาด
เห็นไหม ลูกรังผสมอ่ะ
บาด
หินผสม
บาด
ภาษาสกลนครหิน
<laughs>
เปิดไปจากทางนี้กลับรถไม่ได้แล้ว
ฮะ เดี๋ยวให้เสียก้อย่ำทางก่อนดิ แมน
นี่เราข้างบน รูปเห็นเลขนี่นี่ รูปเห็นเลขเลยนี่
อะไรนะ
<laughs> รูปเห็นเลขเลย
นี่นะ
ครับ
อ๋อเงาวับป่ะ
เงาเลยแล้ว
<laughs> คุณภาพและผลงานนะครับช่างเขียวบอก
ช่างเขียวนี่รูปจนเห็นเงาอ่ะ เอา
เดี๋ยวตั้งลำก่อน ต้องไหว้ครูครับ <laughs> ลูกพี่ พี่ก้าย่ำทางเลยได้ลูกพี่เด้อ
นะมึงรู้นะ
นี่แหละอยู่นี่แหละนี่
ไอ้เนี่ยโอ้มันแข็งโยกผมว่าน่ะ
ผ่านวะ
อาจจะพลาด
โอ้
ทานไปใส่
แจ้งมาผ่านกับผ่านนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวลองย่ำทางก่อนครับ
โอ้แข็งโป๊กแข็งโป๊ก โอ้ย
แข็งไหมน่ะแข็งไหมน่ะ
จอดเลยวะ โอ้ยไป
ไปแล้ว
โอ้ย
น่าเห็นไหมเห็นไหม
เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือ
ตรงนั้นไม่มีเหลือครับตรงนั้นน่ะผมว่าแล้วครับ มันสั้นนี่พอดีไง เนี่ยมันต้องเอาดินนี่เหล็กไปว่างเลยนี่จกออกปุ๊บเอาดินนี่ไปใส่เลย แล้วเป็ดออกจกออกบ่เป็ดออก จกออกเลยล่วงออกเลยปุ๊บ
น้ำมันไหลวะเดี๋ยวนี้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วอาการเริ่มออก วัดขาวเริ่มออก
เริ่มเป็นไก่ย่างแล้วครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ ขั้นสุดท้ายเด้อเอาเบิ่งเด้อ นี่แน่นอนเลย
เบิ่มใหญ่โพดบ่นี่ เบิ่มใหญ่โพดบ่ เข้ามาอีกหน่อยเนาะ
นี่ร้องรถ รถมาเดี๋ยว
เกิดในตาเฮ้ยบัดนี้เกิดได้ซอเฮ้ย
ว่า
วัด
เดี๋ยวหอยละครั้ง
<laughs> ก็ไหวไหมเนี่ยตรงนั้นน่ะ
อ้าว ต่อไปเป็นรถไก่ย่างครับพี่น้อง
<laughs>
เริ่มเหยียบกันจังหน่อยเด้อ
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวครับจะนะ
ทำเล่นเตะบาส บาทไม่ได้จะทบอยู่เนาะ ทบอยู่เลย โอ้ยดิ โอ้ เรียบร้อยครับโอ้ ซื้อผิดแต่หวยครับ
อยู่แล้วครับพี่น้อง
อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นอย่าดิ้น ฮะ
เดี๋ยวถอยเดี๋ยวตักออกก่อนเดี๋ยวดันไปตักออกก่อน ตักออกแล้วเทเลย ดันขึ้นไปก่อนแล้วตักออกแล้วเทเลย
ดันไปถึงตรงนั้นแล้วก็ตักออกแล้วก็ดำเลย ฮะ
พอเทก่อน โอ้ยออนเด้อออนเด้อ
ไปไปไป ไปไปไป เออ ไป ไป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  ย้อนได้ดิ ไม่ถ้าใส่ดินเนี่ยฝุ่นนะ ถ้าใส่ดินนั้นนะไม่มีฝุ่นนะ
แมน
ใส่ในหลุมอ่ะ ถ้าเอาดินนั้นมาใส่ก็จะฟูนะเนี่ยทีเนี้ย เวลาขึ้นอ่ะจะฟู
แมนแมน
แต่ถ้าใส่ดินเนี่ยอยู่เลยนะ ตึ๊บเลยนะ ว่าจะพนันกันกับช่างเขียวอยู่
มันไปได้อยู่แต่เที่ยวสองก็ไปบ่ได้แต่เที่ยวแรก
บอกให้ขุดตั้งแต่วันที่ออกก่อนจะไปนั่นแหละขุดออกเลยแล้วใส่ไว้โอ้ได้เดี๋ยวมันแห้ง เมื่อกี้มาอีกให้จิ้มดูว่าได้
ได้
ได้ดันตูด
ไม่ได้แล้วนะฉันมันชื้นหน่อย2 เมตร
ก็มันถึงชั้นชื้นพอดีเนาะ อ๋อจานเกาะไปแล้วบ่
ไปแล้ว
โอ้สายยาวเลย
พี่ไม่ได้ตั้งใจหรอกการเคาะพี่หัวมันถูกจมดินให้ของเขา
เอาไปให้จาน ดินนี่บอกใส่
คุณแล้วจะไปลอกเอาดินหน้าเหรอครับมาใส่ครับ
เอาดินหน้า
คือว่าเอาตรงนี้
บัด
พี่เนี่ย
เอานี่เลยจบทางเลย
มันได้จะมือกี่บัด <laughs> แต่มาอ่านเกมกี่สู้หน่อยมันเลย
เอ้ยจกทางนี่เลยจกทางเลย
ฮะ
ย่างไปย่างไปเอาดินมาย่างจกนี่เลย
ไม่ถ้าใส่ตัวนี้แล้วเอานี่ไปใส่บนไม่อยู่นะเปดออกหมด
เพราะตัวนั้นรวมแล้ว
บาดมันเปดออก
อยู่ไหนวะ
มันเป็นชั้นดินเปียกนะครับเราเปิดไปถึงชั้นดินเปียก มันก็เลยเปียก <laughs> ต้องขุดออกครับเอาดินแห้งลง
อันไปเห็นอันมันก็ได้
บีดเฮ้ยหนุ่มบัน
ไม่นั่งเลย เอาที่ไปตักไปกับที่
ไปตะไคร้ปรับด้วยบัด ไกลบีดำดงนั่นหนู
เอ๊ะนั่นแหละว่าเราทำที่เรา
บัด
ง่ายแต่จำไม่ต้อง
เปลี่ยนรุ่นใหม่ตลอดมันคือ อัดไปแล้ว อัดใต้แล้วเอาดินปูนอะไร ผสมกันนะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกเข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ